สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพา ไปดูวิธีการดองบ๊วยนะครับ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ ผมก็ ดองมาแล้ว สองสาม ปีนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เลยทำคลิปแบบจริงจังเก็บไว้สักหน่อยนะครับ ปีต่อๆไปก็จะไม่ทำละ ในคลิปที่เห็นนี้ก็จะจะเป็นบ๊วยชุดแรกนะครับ พอได้บ๊วยมาเราก็เอามาล้างเลยนะครับ ส่วนที่เห็นคลิปนี้ก็คือเป็น
ล็อตสองของปีนี้นะครับ นี่ก็เขียวค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าจัดส่งรวดเร็ว ไว แล้วก็อยู่รอรับของพอดีนะครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้ง ข้ามวัน แล้วก็ขนส่งดองไม่นานมากเหมือนคราวก่อนนะครับ มีเน่ามาหน่อยนึง
หลังจาก แช่บ๊วยแล้วนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการแคะคั่วกันนะครับ ให้เราเนี่ยใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับ ค่อยๆแคะทีละลูก ทีละลูก ทีละลูกจนเสร็จนะครับ ก็ระหว่างแคะเนี่ยเราก็จะได้เห็นแผลด้วยนะครับ แผลว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ แต่ละ ตัวเม็ดนะฮะ ทีนี้เนี่ย พอเราทำไปสักพักนึงเนี่ย เราก็จะ เม็ดไหนที่ใกล้เน่าเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นนะครับ ก็ให้เราคัดออกได้เลย แล้วก็ผมก็ทำการแยก สีนะครับ สีเขียว กับสีเหลืองออกจากกันนะครับ เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายถาด สั่งมาหลายกิโลเลยนะครับ เพราะว่า ใช้โหลน่าจะโหลห้าลิตรครับ ดองหลายกิโล แล้วก็ทำการคัดแยกชั่ง แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้ง อุปกรณ์ที่เตรียมอยู่ก็โหล เพิ่มเติมนะครับ ปีนี้ดองเพิ่มอีกสองโหลนะครับ ซื้อโหลมาใหม่ แล้วก็ ใช้น้ำ สี่สิบ ดีกรีกับน้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดก็หาซื้อได้ยี่ห้อตามชอบเลย ทีนี้เราก็ต้อง อ่าใช้น้ำ สี่สิบ ดีกรีเนี่ยชุบกับกระดาษทิชชู่นะครับ เพื่อเช็ดทำความสะอาดโหลฆ่าเชื้อนะครับ โหลเนี่ยผมไปล้างน้ำอุ่นมาแล้วนะครับ ล้างสะอาดล้างน้ำอุ่น ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ ตวงนะครับ ตวงโดยใช้กิโล สัดส่วนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ สองต่อหนึ่งกับน้ำตาลนั่นเอง บ๊วย บ๊วยสองส่วน น้ำตาลหนึ่งส่วน อ่า อย่างเช่น บ๊วยสองกิโล น้ำตาลหนึ่งกิโล ก็แล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะครับ แล้วก็จัดเรียงบ๊วยเป็นชั้นๆครับ เอาบ๊วยลงไปก่อน เอาน้ำตาลลง เสร็จแล้วก็เอาบ๊วยลงไปทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สลับกับน้ำตาล ใส่ไปจนเต็มนะครับ เมื่อเอาน้ำตาลโปะบนแล้วก็เอาน้ำ สี่สิบ ดีกรีเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำ สี่สิบ ดีกรีจาก ชุมชนในแถวละแวกบ้านนะครับ ปริมาณเนี่ยก็ใส่แค่พอท่วมนะครับ ถ้า ชอบมากชอบน้อยก็ลองประยุกต์ใช้กันตามชอบเลยนะครับ ผมก็จะใส่จนท่วม ขวดนี้รู้สึกจะเป็นขวด แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ ผมใช้โหลละ สาม ขวดนั่นเอง เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทครับ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกด้วย ทีนี้เดี๋ยวมาลองชมคลิปเต็มกันครับว่าอีกโหลนึงเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนตอนแรกเลยนะครับ นี่ครับ เอ่อ สองโหลใหม่เสร็จไปแล้วนะครับ ผมก็ยังเหลือบ๊วยอยู่นะครับ เพราะว่าสั่งมาเยอะมาก ก็เลยต้อง มาเคลียร์โหลเก่าก่อนนะครับ โหลเก่าที่ดองไว้ครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ต้อง เอ่อ ทำการ ตักเม็ดบ๊วยออกมาก่อนนะครับ เม็ดบ๊วยเนี่ยผมจะเก็บใส่ถุงซิปนะครับ แล้วก็ เอ่อ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ เพราะว่ายังสามารถเอาไปตากแห้ง ทำเป็นบ๊วยตากแห้งเอาไว้เคี้ยวเล่นได้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ายังไม่ได้ตากทันทีเนี่ยเราก็ใส่ถุงซิปแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะครับ เก็บได้เป็นปีนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ตักน้ำตวงใส่ขวดใส่ภาชนะตามชอบนะครับ ผมก็จะมี เอ่อ ขวดไวน์เก่า ขวดเหล้าเก่าพวกนี้นะครับ ก็มาใส่ได้ จบแค่นี้นะครับสำหรับการดองบ๊วย ส่วนเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยจะถูกจะแพงก็แล้วแต่จริตแล้วแต่ลิ้นของแต่ละท่านเลยนะครับ ถ้าชอบแบบไหนก็ลองประยุกต์ดูนะครับ สวัสดีครับ